วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะรู้ไหมเปียกหรือยังเรา เปียกหรือยัง ฮะมีใครหดน้ำหรือยัง มีใครรดน้ำเจ้าหรือยัง ยังเหรอเอาน้ำสักแก้วไหม เอาน้ำสักเหยือกเต็มเต็มไหม ฮะไป ไป มาตัวหลังมาเร็ว ไปไปกินอาหารไป อย่าไปขบไก่นะ ไก่ไอ้เต็กมันออกมากินข้างนอกเลย เพื่อนมันไปแล้วหนึ่งตัวละ ฮะ เพื่อนไปแล้วหนึ่งตัว ให้ลงไป เพื่อนมันไปแล้วหนึ่งตัว ด้วยความหายของมัน อึชม โอ้ไป ไปไปที่สะพาน ไปที่สะพานบุญเนาะ ซอยนี้มีทั้งสะพานบุญ แล้วก็กำแพงบุญเลย ดูสิ ฮะ มีทั้งสะพานบุญแล้วก็กำแพงบุญ ดูดีๆนะ ไหนไหม โอ้สวยสวย สวยไหม โคมไฟเจ้านายเอง นะโคมไฟเจ้านาย ประดับไว้ได้สวยงาม เนี่ยเนี่ย the cat the cat the cat เห็นไหม the cat บ้านแมวเห็นไหม โอ้โคมไฟสีแดงสวย ไปไปไปรอคาดตรงนี้ รอคาดตรงนี้ เดี๋ยวเก็บดอกไม้ บูชาพระแล้วนี่ เพื่อเป็นมงคลบันดีปีใหม่ ดอก พุทธซอน ดอกพุธอ่ะเอาลูกมา รอตรงนี้รอตรงนี้ รอตรงนี้ยังไม่มีอาหารมา คอย คอยคอยนี่เลย คอยคอยคอย คอย คอย คอยคอยแป๊บหนึ่ง นั่งลง นั่งลงเออสวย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 คอยก่อน คอยตรงนั้นคอยตรงนั้นนั่งลงสวยสวย นั่งลงคอยคอย คอย